กลับมาพบกับ AUTO REVIEW อีกครั้งวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องที่น่าตื่นเต้นและเต็มไปด้วยพลังของเทคโนโลยีล้ำสมัย ความแข็งแกร่งทางทหารและความจริงด้านเศรษฐกิจเบื้องหลังอาวุธป้องกันประเทศที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่ง นั่นก็คือเครื่องบินขับไล่ประเทศไทยเองก็ได้มุ่งมั่นที่จะพัฒนากองทัพอากาศให้ก้าวทันยุคสมัยและสร้างความแข็งแกร่งในภูมิภาคและคำถามใหญ่ที่ถูกพูดถึงเสมอก็คือเรื่องสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่เหล่านี้ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจถึงประสิทธิภาพของเครื่องบินรบที่ไทยมีอยู่ รวมถึงรุ่นที่กำลังถูกจับตามอง ทางด้านความเร็วความคล่องตัวระบบเรดาร์อาวุธและต้นทุนมหาศาลที่มาพร้อมกับมัน เครื่องบินขับไล่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ยุทโธปกรณ์ทางทหาร แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของเกียรติภูมิชาติการทูตระหว่างประเทศและความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการที่ไทยต้องการยกระดับกองทัพอากาศเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงมาตลอด โดยมีการเปรียบเทียบตั้งแต่ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ จากสหรัฐอเมริกาซับกริเพนจากสวีเดนไปจนถึง เจ สิบ ซี จากจีนแต่ละลำมีจุดเด่นจุดด้อยและราคาที่แตกต่างรวมไปถึงผลกระทบทางการเมืองในระดับนานาชาติ ในแง่ของสมรรถนะเครื่องบินรบถูกวัดจากความเร็วความคล่องตัวการพรางตัวจากเรดาร์ระบบอาวุธและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจ เอฟ สามสิบห้า จากอเมริกาถือเป็นสุดยอดเทคโนโลยีล่องหน สามารถบินด้วยความเร็วสูงสุดแมท หนึ่งจุดหก แม้จะไม่เร็วที่สุดแต่ด้วยระบบเรดาร์และเซ็นเซอร์ที่ซับซ้อนทำให้มันกลายเป็นอาวุธร้ายแรง ราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และเมื่อรวมค่าดูแลรักษาค่าอะไหล่และค่าใช้จ่ายการใช้งานระยะยาวตัวเลขจริงอาจพุ่งไปถึงหลายร้อยล้าน ในทางกลับกันซาบกริเพนที่ไทยมีใช้งานอยู่แล้วถือว่ามีความคุ้มค่า มันไม่ได้มีความล่องหนเหมือน เอฟ สามสิบห้า แต่ขึ้นชื่อเรื่องความเสถียรความประหยัดและบำรุงรักษาง่ายบินได้เร็วถึงแมทสองและมีราคาอยู่ที่ราว หกสิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องจุดแข็งอีกอย่างคือค่าใช้จ่ายในการบินต่อชั่วโมงต่ำมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งส่วน เจ สิบ ซี ของจีนมีราคาเพียงประมาณ สี่สิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องความเร็วสูงสุดแมทสองพร้อมระบบอาวุธและเรดาร์ที่ทันสมัย แม้จะยังไม่ถูกพิสูจน์ในสงครามจริงมากเท่ากับรุ่นตะวันตก แต่ก็น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการเครื่องบินรบในราคาที่จับต้องได้ สำหรับไทยหากเลือกจีนก็อาจทำให้ความสัมพันธ์ทางการเมืองกับจีนแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นเครื่องบิน เอฟ สิบหก ก็ยังเป็นตัวเลือกสำคัญเพราะไทยมีใช้อยู่แล้วและพิสูจน์สมรรถนะในสนามรบมาอย่างยาวนาน แม้จะไม่ใช่เครื่องบินรุ่นใหม่ แต่เมื่ออัปเกรดแล้วก็ยังสามารถปฏิบัติภารกิจได้ครบถ้วน ความเร็วแมทสองและราคาประมาณ สามสิ สิบถึงสามสิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องถือว่าประหยัดที่สุดแต่ข้อเสียคือมันไม่ได้มีเทคโนโลยีล่องหนแบบเครื่องรุ่นใหม่ หากมองในแง่ต้นทุนการปฏิบัติการ เอฟ สามสิบห้า มีค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินราว สามหมื่นหกพัน ดอลลาร์ ซึ่งสูงมากขณะที่กริปเป็นเพียง เจ็ดพัน ดอลลาร์ ทำให้การฝึกและการใช้งานระยะยาวมีความคุ้มค่ากว่า การบำรุงรักษา เอฟ สามสิบห้า ยังซับซ้อนกว่าเนื่องจากโครงสร้างพิเศษและการเคลือบผิวล่องหนกริปเป็นและ เอฟ สิบหก กลับดูแลง่ายและไม่เปลืองงบประมาณมากนัก เมื่อเปรียบเทียบทั้งหมดแล้วไทยต้องหาจุดสมดุลระหว่างสมรรถนะและราคา ประเทศเพื่อนบ้านอย่างสิงคโปร์ลงทุนกับ เอฟ สามสิบห้า แล้วส่วนจีนยังคงเสริมกำลังอากาศอย่างต่อเนื่อง ไทยจึงไม่สามารถนิ่งเฉยได้การเลือกว่าจะลงทุนกับกริปเป็นรุ่นใหม่ซื้อ เอฟ สามสิบห้า เข้ามาเสริมหรือหันไปทาง เจ สิบ ซี จากจีนจะเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่ส่งผลยาวนาน การจัดหาเครื่องบินรบไม่ใช่แค่เรื่องการทหาร แต่ยังเป็นเรื่องการทูตด้วยการซื้อจากอเมริกาทำให้ความสัมพันธ์กับวอชิงตันแน่นแฟ้นขึ้น ในขณะที่การซื้อจากจีนก็อาจทำให้ไทยเข้าใกล้ปักกิ่งมากกว่า การเลือกซื้อเครื่องบินจึงเปรียบเหมือนการเลือกข้างในสมรภูมิการเมืองโลก สุดท้ายแล้วการลงทุนในเครื่องบินขับไล่คือการลงทุนในความมั่นคงของชาติ แม้ราคาจะสูงจนหลายคนตกใจแต่ถ้ามันสามารถปกป้องน่านฟ้าไทยและสร้างความมั่นใจให้กับกองทัพอากาศได้ก็นับว่าคุ้มค่า การตัดสินใจครั้งนี้จึงเป็นหนึ่งในเรื่องสำคัญที่สุดของกองทัพไทยในทศวรรษนี้ นี่คือการรีวิวสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่ที่ประเทศไทยกำลังพิจารณา หวังว่าทุกคนจะได้ภาพรวมที่ชัดเจนมากขึ้นว่าทำไมเครื่องบินเหล่านี้ถึงมีมูลค่าสูง และทำไมประเทศถึงยังต้องลงทุนมหาศาลเพื่อเสริมกำลังทางอากาศ นี่คือ AUTO REVIEW ขอบคุณที่ติดตามรับชมหากคุณชื่นชอบการเจาะลึกเรื่องราวด้านเทคโนโลยีและการทหารแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราแล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไป